โอเค ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะครับ จะหกโมงครึ่งแล้วนะ ถือว่าสายแล้วนะครับ จริงๆตอนแรกว่าจะออกไปตั้งแต่ก่อนหกโมงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือรถเท่าไหร่ครับพอมาคิดดูอีกทีอุทยานแห่งชาตินี่น่าจะเปิดสายหน่อยนะ เพราะฉะนั้นก็เลย ลืมคิดเรื่องเวลารถไปเลยนะว่ารถส่วนใหญ่ออกจากตลาดเขาออกตอนเช้าๆกันเนาะโอเค ไปกันเถอะ
ผมเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วเรียกแกร็บไปยังตลาดรังสินา เพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมในเช้าวันนี้
ขอสอบถามหน่อยครับ มันจะมีรถสองแถวที่ไปอ่าบ้านนายูงหรืออะไรนายูงนายูงนี่ไหมฮะ
นี่ไงสองแถวนายูงแต่มันสายดิ
คันนี้ใช่ไหมฮะ เขาจะผ่านหน้าอุทยานแห่งชาติใช่ไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันสาย ลองไปถามเขาดูเขานั่งบนรถนะ
อ๋อครับเดี๋ยวไปถามดู ครับผม สวัสดีครับขอสอบถามหน่อยครับผม
ครับผม
รถคันนี้ผ่านหน้าอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมไหมครับ
อุทยานแห่งชาติ
ใช่วิ่งวิ่งผ่านไหม ใกล้ๆอุทยาน
มันก็ผ่านอยู่ครับ
ผ่านใช่ไหมฮะรถออกกี่โมงครับ
ออกสายนะครับสิบโมงนู่นแหละสิบโมงครึ่งนู่นแหละวันเนี้ย
อ๋อสิบโมงแล้วมันมีรถที่ มันมีรอบอีกกี่รอบครับผมวันหนึ่ง
วันนี้มีรอบเดียวนี่แหละครับ
วันนี้มีรอบเดียว
เพราะว่าถ้าเป็นวัน วันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดวันอาทิตย์น่ะไม่ใช่วันอาทิตย์จะมีสองรอบ มันจะมีรอบผมสิบโมงสิบห้าแล้วก็รอบบ่ายโมงตรง ที่จะออกจากอุดรไปนะครับ
อ๋อ ถ้าวันธรรมดามีสองรอบวันเสาร์อาทิตย์มีรอบเดียว
ครับ
เป็นที่น่าเสียดายหลังจากที่พูดคุยอยู่นานผมก็ได้ทราบว่าในวันนี้จะมีรถโดยสารผ่านหน้าอุทยานเพียงเที่ยวเดียว นั่นก็แปลว่าผมจะต้องค้างที่อุทยานอีกหนึ่งคืน หลังจากนั่งคิดอยู่พักใหญ่ ผมจึงตัดสินใจเอาไว้โอกาสหน้าละกัน และคงได้เวลาที่ผมจะต้องหารถเพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดหนองคาย
รถไฟหนองคายกี่โมงครับเนี่ย
นี่แหละฮะเดี๋ยวออกซื้อตั๋วได้เลยนะครับ
อ๋อซื้อตั๋วจากตรงนี้หรือว่าตรงไหน
อะไรฮะ
ซื้อจากพี่ใช่ไหม
ป้อมอ่ะป้อม
อ๋อที่ป้อม โอเค ไปหนองคายครับผม
ช่องหนึ่งค่ะ เกินบ่ายสองจ้ะ
ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ลูกค้าไปส่งไหนครับ
ไปอ่าตามหมุดเลยครับผมไปคาเฟ่แมว
อ๋อ
สวัสดีครับ คาเฟ่แมวใช่ไหม อ่า โอเคเดี๋ยวดูเมนูก่อน เมนูก็จะเป็นอ่าประเภทเครื่องดื่มคาเฟ่ใช่ไหมครับผม
ครับผม
My Healing Cafe เป็นคาเฟ่แมวที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก บรรยากาศดีทั้งภายในร้านและนอกร้าน และดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นคาเฟ่แมวแห่งเดียวในจังหวัดหนองคายอีกด้วย นี่นะ มีตัวนี้นั่งอยู่บนโต๊ะนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะนอนกันหมดเลยนะ อันนี้ก็เลียตัวแบบนี้เนี่ยกำลังจะนอน ใช่ไหมเจ้าเหมียวแกชื่ออะไร เรียกปุ๊บอ่าเตรียมตัว คือเลียตัวเพื่อที่จะนอน ถ้าเราเอามือไปจับตอนเขากำลังเลีย เขาก็จะเลียจุดที่เราจับ ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้เป็นแมวสามสี น่าจะเป็นตัวเมียนะตรงนี้ มีสีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีขาวนะ อืม แมว โอเค เฮ้ย มีตัวที่ออกมาใหม่ด้วย เฮ้ย ว่าไงเพื่อน มานี่ดิ อืม ยกหางด้วย เอาดมกันแล้ว มีขนติดมือ นะ อืม อืม เหมียว ผมอยู่กับน้องแมวจนถึงเที่ยงวัน คงได้เวลาที่ผมจะต้องเดินทางไปยังที่พักติดริมโขง ที่มีชื่อว่า มัดหมี่ การ์เด้น เกสท์เฮาส์ โอเค ผมก็จะเดินเข้าไปที่ ที่พักที่ผมได้ทำการจองเอาไว้นะครับผม มัดหมี่การ์เด้น ที่พักติดริมโขงนะ โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับ พอดีจองผ่านแอป agoda มาครับผม
คุณอะไรคะ
จิรวัตรครับ
สักครู่นะคะ ห้องอยู่ เนี่ยค่ะ เบอร์ยี่สิบสามห้องน้ำก็ถัดกันเลยนะคะ
อ๋อ ห้องอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้
จ้ะเป็นห้องพัดลมห้องน้ำรวมค่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างกันเลยค่ะ
ไฟที่เปิดได้เนาะ อ๋อ โอเค
จ้ะเปิดได้เลยค่ะ
เมื่อถึงห้องหัวถึงหมอนผมก็ได้งีบหลับไป ตื่นมาอีกทีก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาแล้ว ผมคงต้องออกไปเดินเล่นสักหน่อย ผมเห็นน้องแมวลายวัวก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปถ่ายใกล้ๆ และเจ้าของแมวที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของที่พักแห่งนี้ ก็ได้ชวนผมพูดคุย และให้ลองชิมเครื่องดื่มที่มีชื่อว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคยเจอป่ะ
โอ้
พี่อะไม่เคยกินนี่พี่ครั้งแรกพี่กินพี่เห็นเด็กๆเขากินอยู่แต่ว่า
ไม่คุ้นมาก่อนเลย
เขาจะกินกับเอ่อเขาเขาจะกินกับเกลือเขาจะกินกับอะไรอย่างนี้แหละ อันอันเนี้ยเขาเอาเอาอันอันนี้เอามาสกัดเอาน้ำมันแล้วแล้วก็ผสมน้ำเชื่อมเข้าไปเล็กน้อย
ครับ
ค่ะ
อืม
ผสมน้ำเชื่อมเข้าไปเล็กน้อยแต่พี่บีบมะนาวเพราะพี่เป็นคนชอบพี่เป็นคนชอบเปรี้ยวลองทานดู
มะ มะม่วง มะม่วงห้าวมะนาวโห่ <laughs> มะนุมะม่วงหาวมะนาวโห่
<laughs> อืม
อืม
นั่นแหละ
ถ้าออกสำเนียงก็ต้องมาอะไรนะมะม่วงเฮามะนาวเฮา
อืม
เอ๊ะมันเป็นภาษาอะไร
มะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยเหรอ
<laughs> มันเป็นของไทย มันเป็นของไทยใช่ไหม
อืม
อืมแปลกจังเลย
ลองอ่านดู
ไม่เคยเห็น
ใช่ อ่ะพี่เปรี้ยว
มันคล้ายๆลูกตะขบ
พี่เปรี้ยว <laughs> พี่เปรี้ยวมากเออใช่
อ่ามันคล้ายๆลูกตะขบอ่า อันอันนี้ให้ผมลองเลยครับ
ใช่ใช่พี่เอามาให้ลอง
<laughs> ขอบคุณครับ
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำธรรมดาตอนแรกมันเปรี้ยวขนาดนี้แล้วมันจะกินได้เหรอพอดีพี่กำลังนั่งทานอยู่พี่เลยเออลองทานกับพี่ดู
อ๋อเดี๋ยวลองดู
เนี่ยต้นมัน ใบต้นมันเป็นพุ่มเหมือนต้นมะนาวนี่แบบนี้เลย
อืม
อันนี้ไม่หวานไม่เปรี้ยวมาก อันนี้เปรี้ยวปางตาย <laughs> แล้วที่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 ทำมาเนี่ยเป็นไอ้เปรี้ยวปางตายเอาไปปั่นเอาไปปั่นเสร็จแล้วก็อืม
<laughs> โอ้ มันก็จะ
ใช่ใช่
สำหรับ สำหรับคนชอบเปรี้ยวก็จะชอบเนาะ
ใช่แล้วเขาก็เด็กๆเขาทำเขาจะเขาทำน้ำตาลแล้วก็เทลงไป
อืมมันต้องปั่นใช่ไหมฮะอ๋อ
ปั่นปั่นน้ำแยกกากอันนี้เครื่องแยกกากทำ เอาเครื่องแยกกากธรรมดานี่แหละอร่อยไหม
อืมอร่อยครับ
อร่อยอ่ะชื่นใจพี่ว่าน่ะชื่นใจมาก
ใช่อร่มันอร่อยแบบมีฝาดเล็กน้อยมันกำลังดีอ่ะ
อืม เปรี้ยวอันนี้พี่บีบมะนาวเพราะเด็กเขาทำหวาน พี่ก็เลยบีบมะนาว
มันออกเป็นเหมือนกับส้มด้วย
ใช
ใช่ไห่ม
มันมะนาวไงมันก็เลยเป็นออกมาเลย
อืม
สองสี
อร่อยจริงๆ
อร่อย <laughs> แล้วสีมันนะ
<laughs>
สีมันอะโอ้โหได้เรื่องเลยสีออกมาสีชมพูจ้าสีแดงจ้าเลยอะ
อ๋อใช่สีชมพู
อันนี้พี่บีบมะนาวเข้าไปมันสีเลยออกมาเป็นสีชมพู
อ๋อครับ
สวยอ่ะอืม
ดีจริง
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ในฝั่งของหนองคายนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกนะครับ ในช่วงค่ำวันนี้นะครับผมที่นี่นะครับ แล้วก็มองไปไกลๆนะครับ ก็มีโอกาสที่ฝนจะตกด้วยนะครับ ผมจะลองเดินไปทางนี้ดูนะครับ เขาบอกว่าอาจจะมีของกินอะไรขายบ้างนะครับ ถ้าเดินมาทางขวาของที่พักนะครับผมโอ้ข้างล่างนะก็จะเป็นเรือนะครับที่มาเทียบท่าอยู่นะฮะเป็นเรือที่จะข้ามฟากหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะพอเดินออกมาตรงนี้ก็ก็จะมีรถสกายแล็บจอดรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ด้วย เหมือนจะเป็นสิ้นสุดทางเดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆดูนะฮะบรรยากาศดีนะครับที่นี่ก็คือจุดที่ควรจะเป็นตลาดนะครับ ตลาดถนนคนเดินในช่วงค่ำคืนนะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะจึงไม่มีตลาดนั่นเองนะ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมอ่าวิวสวยใช่ไหม <laughs> โอเค ผมไม่รู้ว่าถ้าเดินไปสุดนี่ เส้นทางก็ดูจะยาวไกลนะครับผม ถ้าปั่นจักรยานไปน่าจะดีกว่านะครับ ที่สุดปลายทางเหมือนจะมีวัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม เห็นไหมฝั่งโน้นนะฮะหนทางยาวไกลมากเลยนะครับผม เอาละ แต่วันนี้ผมก็พักผ่อนดีกว่านะครับผม การเดินทางอีกยาวไกลนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปกันที่โคราชนะครับ แล้วก็กลับจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้คือการมาเยือนหนองคายครั้งแรกของผมนะครับ ถามว่าจะมีภาคสองไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆที่นะผมแผนเอาไว้ว่าจะมีซีซั่นสองแน่นอนนะครับผม ซีซั่นแรกเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ โอเค นี่มันเยี่ยมมาก เห็นเขาว่าวันนี้เนี่ย ถ้าจะหาอะไรกินนะ ก็จะมีตลาดอยู่บริเวณแถวสถานีรถไฟนะครับ แต่ผมว่าผมกินมื้อเย็นของที่พักน่าจะดีกว่านะครับผม ชาวต่างชาติที่นี่สวยนะ อยากจะทักแต่ไม่กล้าทักนะครับ ต้องไปฝึก skill ภาษามาก่อนนะครับ ยามค่ำคืนบรรยากาศของที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ คงมีแต่ผมที่สั่งข้าวไข่เจียวมานั่งกินคนเดียวในเวลานี้ และหลังจากนี้คือช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ก่อนที่ผมจะต้องเดินทางกลับในเช้าวันพรุ่งนี้